นี่ อันนี้เป็นบางขุนพรหมกลุใหม่ นี่บางขุนพรหมที่เขาเล่นเป็นบางขุนพรหม นี่ แล้วพ่อขอม เขาทำบุญมาพ่อขอมมีนี่ด้วย ลงสี ในสร้อยเขาแขวนอะไรน่าไปดู เฮ้ย นี่มันสมเด็จ95นี่
ใช่
แขวน95อันนี้เป็นสมเด็จเนื้อตะกั่ว
อืม
อันนี้95นี่เห็นหน้าน้องชายผมหน้าตาหล่อๆนั่งอยู่บนครึ่งหน้า นะฮะแขวนอะไรอีกพระแก้วสรรพสามิต เตา พอหอมซัดมา
อืม
25พระพุทธศตวรรษ อันนี้คือพระที่คนโบราณเขาขาดไม่ได้เลยนะ25พระพุทธศตวรรษ ปู่ทวด อันนี้ก็95วัดระฆังเขียนมาว่าเขาแขวนอะไร95วัดระฆังนะ
อืม อืม
กับ25ศตวรรษ นะฮะผมคิดว่าจะทำกฐินวัดแหวนต้องใช้ตาประทับวัดไหมโอนเข้าบัญชีวัดไปเลย ไม่ต้องซีเรียสครับ โอ้โหนี่อ่ะ นี่ เฮ้ย นี่มันปกโพวัดระฆังเลยเนี่ย
อืม
เฮ้ย นี่มันปกโพวัดระฆังนะเนี่ยเฮ้ย โอ้แล้วดูดิ เขาทำแตกเขาทำไง เอากาวหยอดไปงั้นนะ
อืม สมัยก่อน
แต่ให้ชิ้นส่วนอยู่ครบ
ใช่
เฮ้ยองค์นี้แจ๋ว เนี่ยถ้าเป็นพระบ้าน
อืม
ได้ลุ้นเสมอ
อืม ผมอัดวิดีโอไว้ทุกๆตอนเลยสุดยอด
ครับ นี่ อันนี้เป็นบางขุนพรหมกลุใหม่
อืม
นี่บางขุนพรหมที่เขาเล่นเป็นบางขุนพรหมกลุใหม่ใช่ไหม
อืม
เนื้อที่ละเอียดยิบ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 แบบนี้ เนี่ยอย่างนี้คือเป็นพระที่เรามั่นใจว่าเป็นพระแท้
อืม
ทั้งหมด พอสุด บล็อกไม่ขี้บุรี
ยอด สวยสวยจริง
พอขอมล้วนๆแต่อันเนี้ยเด็ดเพราะอะไร เหรียญพัดยศหลวงพ่อฤาษีลิงดำฉลองก็เหมือนเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นี้แล้วเลื่อนชั้นเจ้าคุณเลยนะ
ใช่
นี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี28อันนี้ นะเป็นยาร้อน นี่ลงยาร้อน เนี่ยเลี่ยมทองไว้เลยขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆจากใจ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเหรียญพัดยศเลื่อนสมณศักดิ์วัตถุมงคลที่ทันหลวงพ่อฤาษีลิงดำไม่ต้องพูดกันเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นาทีเดียว คือผมตื่นเต้นอยู่แล้วคนเล่นพระเนี่ยขอให้มีพระบ้านแบบนี้เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นที่สุดนะ ต้องจองคิวครับโอ้โหเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำดูดิดูความสวยสวยกันไม่สวยนี่ต่างกันนะ
ครับ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำโอ้โหท่านต้องบอกว่า วัตถุมงคลของท่านเนี่ยไหมทุกอย่าง
ใช่
นะฮะต้องบอกว่าท่านเป็นพระอภินิหาร ถอดจิตไปนรกไปสวรรค์ได้ทำนายอนาคตได้ ขอกันไกลหน่อยลูก
ใช้แต่เล็บเอาไว้ นี่
โอ้โหใครจะได้เป็นเจ้าของอะ ไม่ค่อยเจออยู่แล้วล่ะครับ ผมบอกเลยนี่พี่แอนไม่ทันครับเป็น 10,500 ปิดไปที่พี่มานะใช่ไหม พวงนี้ทั้งพวงแสบสวงสถานจิตพิชิตโลกันจะเป็นหลวงพ่ออะไร9585ปู่ทวด นี่ พวงนี้นะ จากใจนี่สรรพสามิตสามกษัตริย์เนื้อเงิน
อืม
นี่ก็ปาเข้าไป 6-7 พันแล้ว พวงนี้ พอหอม นี่พวงนี้เอา 12,000
อืม
พวงนี้เอา 12,000ใช่ไหมเนื้อว่าน นี่ เนื้อว่านนี่ก็ปาเข้าไป 3,000 อันนี้โอ้โห95แล้วดูพิมพ์นี้นี่ก็ต้องปาเข้าไปสัก 2,000 5,000นี่สมเด็จเนื้อตะกั่วอันนี้ยังไม่ได้แกะมาดูเลยครับต่ำๆก็ปูโต๊ะ เนี่ยลึกๆเลยก็นะปู่นาควรคังพ่อหอมสากหมากโอ้อันนี้ก็ หลายพัน ปู่ทวด นี่พิมพ์วัดพับ มีจะ85ด้วยมั้งเนี่ยแล้วก็ลูกอมปู่หมุนนะเนี่ยเป็นเล่นไปเนี่ย วัดหนองสองห้องมีแม่ชีหนึ่งมากชื่ออะไร นี่ทุก12,000หมดนี่ แต่อยากจะบอกว่า นี่อ้าว12,000เหรียญพ่อหอมสากหมากปี98แยกเลยพวงนี้เอาอยากให้แยกก็มา พร้อมแยกหรือยัง ผมก็อยากแยกแหละเพราะผมยังไม่ได้แกะสมเด็จเนื้อตะกั่วองค์นี้ดูเลย
ทำเช้า
ใช่ เก่าเนอะไม่ใช่ไม่เก่านะ เนี่ยดูดิไข่ขึ้นอย่างกับปูสุกเลยตะกั่วดิ
สิ่งเท่าไหร่
นี่เอาแยกไหมเอาแยกนะ ที่ผมยกให้เผื่อใครอยากสะสมแบบไม่ต้องไปเสียเวลาเยอะ 3,000 บาท25พระพุทธศตวรรษทูโทนด้วยเนื้อว่าน ทูโทน 3,000 บาทพร้อมเลี่ยม นี่ 3,000 บาท25พระพุทธศตวรรษมาแล้วจ้า มา
ขิง
พี่ศักดิ์ณรงค์ปิด 3,000 บาท25พระพุทธศตวรรษขอครีมด้วย นี่25พระพุทธศตวรรษพร้อมเลี่ยมอ้าวไป ลูกอมเท่าไหร่เอาลูกอมมา1,000 เดียว ลูกอมมา1,000 เดียว ลูกอมมา1,000 เดียวผมก็ว่าปูหมุนแหละ เพราะอะไรไหมเพราะเจ้าของเขาบอกเราว่าปูหมุน
ครับ
พี่ต๊อบบางบ่อปิด 1,000 เอาอยากได้อะไรอีกพระแก้วสรรพสามิตไหม พระแก้วสามกษัตริย์สรรพสามิตเอา 4,000 เอา พระแก้วมรกตเนี่ยผมบอกเลยถ้าไม่ดีจริงเขาจะแย่งกันทั่วนะ ประเทศ พม่าลาวทำไมแย่งพระแก้ววะเนี่ย เอา 4,000
ผม1,000
นี่เตาเอาเดี๋ยวเตาจัดให้อันนี้ 4,000 สามกษัตริย์ เคยสมัยก่อนมีคนเคยมาขอให้แอดมินผมหายด้วยนะ
อืม
เนี่ยสามกษัตริย์สรรพสามิตเนี่ย นี่ ปิดพ่อหอม 1,000 เองเหรอพ่อหอม98นี่1,000 เดียวเองเหรอ 1,500 พี่ชายสม แม่เหรียญพ่อหอม98 1,000 เดียวเองเหรอ สมอโคนเท่าไหร่เอาโคนสมอแล้วกัน 1,500พี่ชายสม 1,500 บาท นี่พ่อหอมซากมาก และยองเอากลับไปปี98มองไม่เห็นคอมเมนต์ออกแล้วเข้าใหม่หรือปัดกลับไปแล้วปัดกลับมา
พี่ชายส่งปิด 1,500
ปิด 1,500เพราะหอมซากมากไม่ปิดได้ยังไงล่ะ แม่เขาเมื่อก่อนนี่เขาห้อยองค์นี้เป็นองค์กลางนะเป็นสมเด็จองค์ประธานเลยเนี่ย95เนี่ยเอา95เอา 2,500 เอา หอมเลี่ยม 2,500 บาท นี่เขาห้อยเป็นสมเด็จองค์ประธานเลยนะ95เอา 2,500 บาทพร้อมกรอบเลยพร้อมเลี่ยมแนว แล้วทำไมรู้ไหม นี่ผมให้พี่ไปนะผมให้สร้อยไปด้วยเลย ให้สร้อยไปด้วยแบงค์
อืม
เพราะว่าอยากให้เขาได้แขวนไง
ครับ
แขวน95แล้วดีจริงผมบอกให้ มีปูสุก อ่ะโอเค สรรพสามิตอ่ะจะเอาเท่าไหร่เอานาทีเดียวไปประมูลกันเลยเอา นี่ย้ำสามกษัตริย์ นี่อ่ะนาทีเดียวไปใส่ราคาอันนั้นเต่าวัดสนามแย้นะ อันนี้เนื้อสามกษัตริย์จ้า นี่เอา นี่ครับ เขาลืมไปหรือเปล่าว่านี่เป็นเนื้อสามกษัตริย์ เขาคงลืมไปว่านี่เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ ไม่ใช่เนื้อเงินเนื้อเงินพร้อมกล่องก็ยัง 3,000 ถูกไหม ใครได้ไปดีใจด้วยเนื้อสามกษัตริย์พระรอดกรมสรรพสามิตสร้างหมดเวลาแล้วนะครับใครได้เป็นเจ้าของไปดูกัน 3,600 พี่สุทินยังตามมาเอากลับไปได้สุดยอด thank you very much แหม่อ้าวนี่อันนี้น่าจะเป็นพระของทั้งหมด
เต่าด้วย
ไม่เนี่ยอย่างเงี้ย วันละครั้งเนี่ย ดูเนื้อดิ โอ้โหนี่ มีมวลสารอ่ะเก็บไว้ เดี๋ยวผมเอาถาดนี้ก่อนใครอยากจะเก็บหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวเป็นเพื่อนผมอันนี้ตีกายพ่อขอม นี่ดู อ้าว นะพ่อขอมล้วนๆแหมลงสีอยากจะยักยอกไว้ก็เห็นการว่าจะไม่สมควร ไม่ต้องไปยักยอกเขาไว้ใครอยากจะเก็บพ่อขอมยาวๆไปเป็นเพื่อนกับผม นี่ดูนะ หลายองค์อะ พ่อขอมมาเก็บไว้แล้วครับ เก่งศักดิ์สิทธิ์ทรงอานุภาพ แต่อยากจะบอกอะพระพุทธโคดมเนื้อนี้ยังไม่มีอ่ะแบงค์ ไอ้แบบนี้เราก็ยังไม่มีอยากจะห่วงจังเลยเอาห่วงขอไว้2 ชิ้นแล้วกันที่เหลือจะให้ถูกๆเลย ขอไว้2 อันเนอะโอ๊ตยังไม่มี นะครับแต่ขอไว้2 อัน พอขอหมดเนี่ยให้เต่าวัดสนามแย้ด้วยอาจารย์พันเนี่ยพอขอหมดฐานนี้เลยนะพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหถ้าองค์ละพันอันนี้พิมพ์นี้หายาก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10องค์ละพันก็หมื่นมีลงทองอีกมีนี่มีนี่มี ขนสมอ๋อหลังจาน โอ้อันนี้หลังจานครับ หลังจานแป้งเจิม มีเหลี่ยมเนี่ยเอาหมดเนี่ย เอา 8,000 พอขอหมดนี่เลยเอา 8,000
8,000
8,000เอาหมดนี่เลย นี่
พี่แอนปิด 8,000 ครับ
พี่แอนปิด 8,000 หมดนี่เลยพี่แอนมีเหรียญด้วยอะไรด้วยให้เต่าด้วยเอาโอเค thank you very much เก็บเพราะของเป็นเพื่อนผมมา อันนี้ของพี่แอน นี่พี่ณัฐวัฒน์ไม่ทัน ถ้าถามผมนะ เนี่ย ผมว่าเป็นสมเด็จที่เป็นต้นแบบของพิมพ์95วัดระฆังเนี่ย ที่เป็นตัวแม่แล้วก็กด แบ่งปันสุดๆไม่ต้องห่วงวันนี้ ไม่ได้ใหม่นะ อันนี้เก่ากว่า25ศตวรรษเยอะนะ นี่เนื้อเก่ากว่า25ศตวรรษเยอะนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ของวัดระฆังเขาอยู่แล้ว เนี่ย ใครที่เก็บสายวัดระฆังเนี่ยพิมพ์ของวัดระฆังเขาอยู่แล้ว เอา 6,000 เห็นไหมสมเด็จโตก็มีเนื้อตะกัว เนี่ยปูนาคก็ต้องมีเนื้อตะกัวปูโต๊ะก็มีเนื้อตะกัวเห็นป่ะเป็นต้นแบบพิมพ์แม่พิมพ์ใช่
พี่พรชัยปิด 6,000
พี่พรชัยปิด 6,000 บาทนี่ พิมพ์ใหญ่ นะครับวัดระฆังเลยเอ้าโอเคแพ็คให้เขาดีๆนะลูกอันนี้ดีฝ่าหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองไออยากจะบอกว่ารู้ป่ะหลวงพ่อโตเขาบ่อทองนี่เป็นศิษย์สายวัดระฆังนะ เป็นศิษย์หลวงปู่สุขวัดป่าเขามะขามเฒ่าและเป็นศิษย์สายวัดระฆังมีสมเด็จพ่อโตเขาบ่อทองนี่ ปู่นาควัดระฆังทำให้นะ สังกจายพ่อโตเขาบ่อทองเป็นแสน กิ่งหน้ายักษ์พ่อโตเขาบ่อทองหลายหมื่นสวยๆเป็นแสนเหรียญพ่อโตเขาบ่อทองแพงรู้ไหมทำไมเรียกเขาบ่อทอง
ทำไม
เพราะที่เขาแห่งเนี้ย มีทองคำ
อืม
สมัยก่อนในสมัยตั้งแต่อาณาจักรทวารวดีย้อนไปนู่นเลยนะ เนี่ยเขาไปขุดเจอทองคำกันที่นี่ คนชลบุรี นี่ให้ข้อมูลกันมานะบัดนาว เขาเลยเรียกเขาบ่อทองที่ระยึกงานทำบุญครบรอบ90 ปีทันหลวงพ่อแน่นอน 1,000,000%พ่อโตเขาบ่อทองโอ้เก่งมากพ่อโต ความจ้าบก็เนื้อดินหลังตาแผ่นดินนี่แหละ สนุกครับเพราะพระเครื่องหลากหลาย นะครับ อ้าวสายเหนียวแห่งพระนคร พ่อโม วัดสามจีนมาแล้วครับ นี่พ่อโมวัดสามจีนสายเหนียวแห่งพระนครมาแล้วระยองใช่ไหมระยองชลบุรี นะครับทางนู้น เขาบ่อทองพ่อโตเป็นไงเขาไม่มีเท่านี้หรอกเขายังมีนี่องค์พระปฐมเจดีย์โอ้โห แม่องค์พระปฐมเจดีย์ดู องค์นี้สวยมาก เหนียวจริง นี่เอาว่าสมัยก่อนเนี่ยพ่อโม 3G เนี่ยเขาเล่นมาเป็นพระชุดแรกเลยนะ
อ่ะ
ตั้งแต่ขุนแผนบ้านกลางนะ ตั้งแต่ในยุคเดียวกับพระกิ่งปวเรศนะ
พระโมราคาครับ
พ่อโมเอา 3,000 ปิดเนื้อดิน 5,000 โอ๊ตยังไม่มีโอ๊ตจะให้ยังไงล่ะจ๊ะ นี่เอาไว้ให้รู้ว่าเนื้อดินก็มีนะ เนื้อดินปี 95เดี๋ยวดูความเก่าเก่าอย่างกับพระโหน่ง
ใช่ พี่เหมาปิด 3,000
พี่เหมาปิด 3,000 พ่อโม 3 จีนนี่ครับขอสมเด็จเนื้อดินแหมขอไปแล้วโอ๊ตจะไปมีอะไรเอาพ่อโตเขาบ่อทอง นี่เหรียญเนี้ยเอา 4,000 พ่อโตเขาบ่อทองถ้าท่านไม่เก่งจริงเหรียญรุ่นแรกไม่หลายหมื่นไม่เก่งจริงสังกระจายพระกิ่งไม่องค์เป็นแสนหรอกครับ นี่พ่อโตเขาบ่อทองเอา 4,000 นี่ทันท่านแน่นอนฉลองอายุ90 ปี แม่พ่อเงิน เนี่ยอันนี้15ในยุคนั้นน่ะเพราะในวัดใกล้เคียงเขาก็ทำกันหมดนะ15 16ผมยังรู้อย่างไหนพี่อยากเห็นพระปิดตาอาจารย์สีแก้วเดี๋ยวถ้ามีถ้าเจอจะจัดให้แต่อันเนี้ยแท้แน่นอนแท้แบเบอร์ใครบอกว่าเก๊ไม่ต้องไปคุยกับมันเพราะว่าของเนี่ยอันนี้คือเนื้อถึงยุคนี่รูปเหมือนปั๊มพ่อเงินแต่วัดไหนอ่ะก็คือบางคลานท้ายน้ำ
อืม
ที่นู่นออกหมดอ่ะ
ใช่
อันเนี้ยเอา 4,000 พี่โตโต้เยาวราชบอกเศร้านี่รูปเหมือนพ่อเงินเอา 4,000 นี่ 4,000 บาทแท้แน่นอน เนี่ย โอ้โห 4,000 บาทเนี่ย15 16ไม่เกิน นี่ฮะดูง่ายสบายตาสบายใจ 4,000 บาทพระบ้านแบบนี้ ถ้าไหน ไม่แท้เนี่ยเราคัดออกให้เลย แต่อันเนี้ย นี่ผมชอบมาก นะองค์พระปฐมชุดเนี่ย รู้ว่าทำไมเราชอบ
ใช่
เพราะเป็นชุดที่ทำแจกสงครามโลก
อืม
หลายคนไม่รู้ว่าชุดเนี้ยทำแจกสงครามโลกนะ
เดี๋ยวจี
เนี่ย ทำแจกยุคสงครามอินโดจีนนะชุดนี้ เห็นป่ะเนี่ยหลังยันนะโมพุทธายะสร้างปีเดียวกับเหรียญรูปเหมือนนะ
อืม
เหรียญรูปเหมือนเจ้าคุณโชติที่เหรียญเป็นแสนๆนะ
ครับ
หลังยันนี่เห็นไหม
อืม
มา เหรียญหล่อองค์พระปฐมเจดีย์ แน่นอนนะถ้าผมจัดให้เนี่ยปิดพ่อเงิน 4,000 พี่พรชัย นี่อันนี้แท้แน่นอนแท้แบเบอร์ถ้าเก๊นี่เนื้อมันไม่ได้ออกสีนี้ เนี่ยครับเนื้อมันออกเหลืองอ่อยเลยดีไม่ดีจะเป็น15ตรงปีนะผมจะบอกให้เนี่ย15ตรงปีที่ผมบอกเกิดเลยนะครับ จะมาเอาจริงดีไม่ดีจะเป็น15ตรงปีด้วย เนี่ยบล็อกแตกเห็นไหมเนี่ย ครับอ่ะโอเค มา เนี่ยเป็นเหรียญหล่อแล้วสวยทั้งหมดเลยนะดูดิที่เขาเก็บนี่หลังเจดีย์องค์พระปฐมเจดีย์นี่พระล่วงโรจนฤทธิ์อยู่ตรงนี้
พี่พรใช้ปิด4,000
ครับ เหรียญหล่อองค์พระปฐมเจดีย์เหรียญเนี้ยเอา 14,000 เหรียญนี้ 14,000 เหรียญเนี้ยเอา 15,000 14,000 กับ 15,000 หมื่นกว่าบาทนี้ถูกกว่าพระใหม่ๆเยอะ พระเกจิทุกองค์ที่ออกธุดงค์ต้องมานมัสการองค์พระปฐมเจดีย์โอ้ผมบอกเลยนะพิธีปลูกเสกขององค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยยิ่งใหญ่ พ่อแช่มตากล้อง นี่พระเกจิยุคนั้นต้องมาหมด เพราะอะไรระดมพระเกจิแนวหน้าตอนนั้นมาเสกพระชุดนี้แจกสงครามอินโดจีน บอกเลย บางคนไม่รู้ว่าเนี้ยทำแจกสงครามอินโดจีน อ้าวโอเค หล่อมาปฐมผ่านไป เห็นไหมเหรียญหล่อหลังยันเนี้ย ข้างหน้าเป็นคันธราชนะข้างหน้าเป็นเจ้าคุณโชติเหรียญกลมเท่าไหร่ หลายเป็นแสน อ่ะมาโอเค นะครับเอาที่เพื่อรู้จักกันดีกว่าผมได้สมเด็จ แจ๋วแจ๋วบ้านเนี้ยอยู่อีก2 องค์ เนี่ยอันนี้เป็นบางขุนพรหมที่เขาเล่นเป็นกุใหม่องค์เป็นแสนนะ เนี่ยบางขุนพรหมที่เขาเล่นเป็นกรุใหม่เนี่ยแล้วก็ปกโพ นี่ วัดระฆัง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ ล้างออกเนี่ยแล้วก็ให้ซ่อมใหม่ นี่ บางขุนพรหมนี่ เห็นไหมเนื้อแบบเนี้ย เนี่ยที่เขาเล่นเป็นกุใหม่กันเนี่ยแพงๆเนี่ย นี่เห็นไหมเนื้อยิบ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 แบบเนี้ย แสดงว่าสนุกกันต่อ